สวัสดีค่ะ แม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้จะชวนทำอาหารเพื่อสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะ ไข่เจียวหน้าทะลักค่ะ นะคะ เตรียมผัดหน้านะคะ นี่แครอทหั่นนะคะ ถั่วฝักยาวซอย หอมหัวใหญ่ซอย มะเขือเทศซอย แล้วก็กระเทียมสับนะคะ พริกขี้หนูนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผักชีนะคะ แม่ครูใช้น้ำมันมะพร้าว เราจะผัดน้ำมันนิดหน่อยนะคะ น้ำมันน้อย แม่ครูใช้น้ำมันมะพร้าว หน้าหนาวก็จะเอาออกยากหน่อยนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้ว เราก็เอากระเทียมลงเจียวนะคะ เจียวกระเทียม เจียวหอมหัวใหญ่ พอสุกแล้วก็เอาทุกอย่างลงผัดด้วยกันนะคะ ยกเว้นผักชีนะคะ ผัดไปปรุงรสไปด้วยซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็เก็บไว้พักไว้ แล้วเราก็มาเตรียมทอดไข่เจียวไข่นะคะ แม่ครูก็ใช้น้ำมันน้อยนะคะ เพื่อสุขภาพ ไข่สามฟอง ตีให้เข้ากันกับน้ำปลานะคะ เสริมมะนาวนิดหนึ่งเพื่อให้มันฟูนะคะ แล้วก็นี่ผักชีไว้ทีหลัง นี่นะคะ พอเจียวไข่สุกเสร็จแล้วก็ใส่จาน แล้วก็ราดหน้าด้วยเครื่องที่เราผัดไว้นะคะ แล้วก็โรยผักชี เวลาทานก็ราดด้วยซอสมะเขือเทศอีกนิดหน่อย ก็จะรสอร่อยมากนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำไข่เจียวหน้าทะลักนี่นะคะ แทบไม่เห็นไข่แล้วค่ะ กินอร่อยมากค่ะ คอนเฟิร์ม